วันที่ 16 นี้เลยบ่ครับ
อันนี้คือปู่ตั้งใจมาปล่อยโดยตรง
คือว่าเป็นตัวเลขที่ปู่ตั้งใจโดยตรง
ตั้งใจโดยตรงที่ได้
ที่ได้จากนิมิต ที่ได้จาก
ที่ได้จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะบอก
โอ้ ครับ
นะ ปล่อยอยู่แล้ว
ครับ
แต่ส่วนสองตัวนั้นอุบไว้ก่อน คือวันที่ 15 เพราะว่าบอกญาณุหมดแล้ว
โอ้ ครับ
เพราะว่าคันบอกไปก็เต็ม แต่นี่ก็สิเต็ม ผมจะไหนพวกนี้
ครับ คำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนมีความเสี่ยงสูง 100%
อ่ะครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดี FC แฟนช่องนะครับเนาะ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวยาคนเดิมนะครับเนาะ มื้อนี้ก็วันดีนะครับผม มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่ง มาหาปู่นาคครับผม ปู่นาคนะครับเนาะ ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินคุ้นๆ ชื่อนะครับเนาะ สำหรับปู่นาคนะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็มาบวงสรวงนะครับผม อยู่ที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับผม จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม เป็นพิธีเปิดโชคนะครับผม พิธีเปิดโชคอยู่ที่วัดป่าฤาษีนะครับผม วัดป่าบ้านฤาษีนะครับผม ก็ตัวเลขสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวแอดมินสิพาไปเบิ่งนะครับเนาะ แต่ก็ได้ยินข่าวๆ ว่าจุดนะครับเนาะ จุดธูปเสี่ยงทายว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นสิจุดธูปเสี่ยงทายนะครับผม แล้วก็เลขหางประทัดนะครับเนาะ เลขหางประทัด เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับเนาะ ว่าเลขหางประทัดสิมีตัวใดแน่ กับเลขธูปเสี่ยงทายสิมีตัวใดแน่ ผุ้นพี่น้องเพิ่นก็เริ่มไปแล้วครับผม เพิ่นเริ่มเดินทางไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแอดมินสิพาตามไปนะครับเนาะ อ่ะ ย้ำนะครับผม ทางช่องยังคงเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับพี่น้องเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับผม อ่ะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันพี่น้องไป
ต่อแขนกันเลยไว้ สว่างไสวนะ อ่ะ ประโคม
ข้าจะขออัญเชิญเอาหลวงพ่อนาคอันคู่เมืองอุดร ตลอดทั้งเมืองหลวงเสด็จท้าวเวสสุวรรณจอมปราบตนวิเศษ ตลอดถึงองค์ปู่องค์ย่าพญานาค ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา ปู่สัตตนาคราช ปู่สัตโธนาค ปู่อนันตนาคราช ปู่นาโคย่านาคีทั้งหลาย ตลอดถึงพญานาคมุจลิน ปู่นาคคำ ปู่นาคดำทั้งหลาย จงแผ่กระแสอำนาจความศักดิ์สิทธิ์ เสด็จมาเป็นประธานใน สาธุ
เดี๋ยวจะจุดดูซิว่าจะตรงกับเลขในใจปู่นาคไหม เดี๋ยวขออนุญาต
ครับ ตอนนี้ปู่นาคกำลังทำพิธีจุดอยู่เด้อนะครับผม
อ่ะ ปิดนั่นให้หน่อย ปิดนั่นให้หน่อย ทั้งหลายขอบูชาพระธรรม
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชา
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นผู้มีปัญญาญาณ
จงเป็นผู้มีปัญญา
ชาญเฉลียวฉลาด
ชาญเฉลียวฉลาด
สามารถรู้อรรถรู้ธรรมทั้งปวงได้
สามารถรู้อรรถรู้ธรรมทั้งปวง
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาลาโภ สักการะนะ
อิมินา สักกาเรนะ
บิดามารดาคุณังปูเชมะ
บิดามารดาคุณังปูเชมะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
อาจาริยคุณังปูเชมะ
อาจาริยังปูเชมะ
อยู่เบื้องบน
พระผู้อยู่เบื้องบน
มีสวรรค์พรหมนิพพานเป็นต้น
มีสวรรค์พรหมนิพพานเป็นต้น
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
เครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
ณ โอกาสบัดนี้
ณ โอกาสบัดนี้
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอโอกาส
ขอโอกาส
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
ที่พวก
ได้แล้วออกไปแล้วครับผม ได้แล้วออกไปแล้วครับ อย่าเบียดกันนะครับ อันตราย
สิ่งของจุลอากาศดำเนินเฮินฮาว สถานทิพย์พิมานมหาธรรมทิพย์เทวสำนักสุรรักษ์อันสิทธิ์ จงทรงเทวะเชิญชวนอภิบาลรักษา ขอให้เจ้าภาพบายศรี เจ้าภาพหัวหมู เจ้าภาพผลไม้ และชาวบ้านกู่ฤาษีและบ้านใกล้เรือนเคียงที่ ที่ออกสามตัวตรงนะ 787 วันนั้นอยู่ที่วัดป่าดงเก่ง
ตรงกันไหมปู่
ตรงกันกับเลขปู่นาคนะที่ว่าจะปล่อยวันนี้นะ แต่เพียงแต่แค่ว่ามันสลับตัวกันนิดนึงนะ ของปู่คือ 584
584 นะครับ แต่
อันนี้เอาให้ตรงไหมเนี่ย ตรงเลย
ครับผม 384 52
อันนี้ 384 หรือ 5 ปู่ว่า
ตัวนี้ ตัวนี้ครับผม น่าคล้าย 3 แล้วมันไหม้ไปกลางนี่
ใช่ไหม
ครับ
เออ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ของ
แต่ 84 ครับผม ตัวนี้น่าจะ 5
ตัวนี้น่าจะ 52 เนาะ เอาสามตัวก่อน เพราะปู่ตั้งใจจะมาปล่อย 584
ครับผม
ยูทูบ
ครับผมครับ
ไปบอกพี่บอกน้อง
นี่เด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ ปู่ให้ 584
ปล่อยแล้วเหลือ
38
584
ครับ
เหลือสองตัวสุดท้ายคือวันที่ 15 พ่อรับปากไปแล้ว
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ปู่จะกลับแล้วบ่ครับ ก็จะไปแวะบ้านแม่เพิ่นโน่นใช่ล่ะนะ
จ้า
ไปแวะบ้านญาติธรรมเขาแถวบ้านแม่เพิ่น
บ้านหนองหลาง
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 แม่
จ้า บ้านหนองหลาง
อยู่บ้านหนองหลาง โอ้ เดินทางมาฮอดตั้งแต่จักทุ่มครับเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้มาฮอดประมาณ 2 ทุ่มกว่า เกือบ 3 ทุ่ม
2 ทุ่มกว่า 2 ทุ่ม
ฝนตกห้ามทางเบิดทาง
อ๋อ
ครับผม ครับ ตกแฮงบ่ปู่
ตกแฮง ตกแฮง ตกแฮงมากเมื่อคืนนี้
ครับ
ตกแฮงมากๆเลย ก็เลยมาพักอยู่นี่แหละ นอนอยู่นี่แหละเมื่อคืนนี้
เพิ่นพักอยู่ศาลานี่บ่ครับ
ครับ อยู่ในศาลานี่
อยู่ศาลานี่เนาะ
ปู่เพิ่นก็มาหยอก หยอกแฮงเติบอยู่เมื่อคืน
โอ้
โอ้
แต่มัวมัวกันเบิดทุกคนเลย
ครับ
ก็เลยปู่ก็เลยออกย่างมาเบิ่ง คิดว่ามันผู้ใดมาตีสังกะสี
โอ้
หรือเฮ็ดอีหยังที่นั่น บัดได้แท้บ่แม่น แม่นปู่เพิ่นอยู่เทิงๆ เพิ่นหยอกซื่อละมั้ง
ครับ
เห็นลูกเห็นหลานเนาะ
ครับ
ครับผม
เอามาใหม่ก็เลยบอกเพิ่นน่ะ พ่อเอ้ย ลูกเต้ามาทำพิธีเป็นมงคล อย่ามาหยอกลูกท้อน ก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ
เนี่ย วันนี้ก็เลยอัน นอนหลับไปอีกประมาณสักตี 3 เนี่ย มีแม่ออกมาหาหลายหลาย ลุกเถอะแม่ ว่าซั่นว่ามันแจ้งแล้ว เขาเจ้าสิมาเป็นฉันข้าวฉันน้ำ ปู่เพิ่นลุกขึ้น ลุกขึ้นแบบ โอ้ หาก็ตี 3 หนึ่งน่ะ มันละบ่มีคนมาเนี่ย
ครับ
ก็เลยนอนอีกหน่อยนึง ก็เลยหลับไปว่ามีเฒ่ายายผู้หนึ่งอยู่ทางมุมบุญล่ะ มาบอกให้ไปเอาเลข
อ๋อ
แม่สิเขียนใส่กระดาษไว้ให้อยู่หั่นละ ว่าซั่นว่า ตื่นมาเช้ามาก็เลยย่างไปเบิ่ง
ครับ
ย่างไปบ่เห็นหยัง เห็นแต่โอ่งสองหน่วยวางเฮียงกันอยู่หั่น ก็เลยว่า โอ้ จะแม่นเลขเจ้าคักแน่เนาะ อีแม่ก็เลยว่าสินะ นี่มันเสียโอ่งสองหน่วย บ่จัก <laughs> ปู่ก็เลยว่า เออ บ่เห็นได้แม่ เห็นแต่โอ่งสองหน่วยนี่แหละกับกอไผ่กอหนึ่งเนี่ย ก็เลยวาจั่งซี้นะ
โอ่งสองหน่วย
โอ่งสองหน่วย กอไผ่กอหนึ่ง
เออ นั่นล่ะ ซ้ำนั่นล่ะ พากันไปตีเอา
ปู่ เดี๋ยวถามนะครับ ปู่ขออนุญาตแป๊บนึงครับ ปู่ครับผม สำหรับตัวเลขที่ปู่ให้มานะครับ 584 นี่ครับ เป็นตัวเลขที่ปู่สิปล่อยของงวดวันที่ 16 นี้เลยบ่ครับ
อันนี้คือปู่ตั้งใจมาปล่อยโดยตรง
คือว่าเป็นตัวเลขที่ปู่ตั้งใจโดยตรง
ตั้งใจโดยตรงที่ได้
ที่ได้จากนิมิต ที่ได้จาก
ที่ได้จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะบอก
โอ้ ครับ
นะ 584 ตั้งใจจะปล่อยอยู่แล้ว
ครับ
แต่ส่วนสองตัวนั้น อุบไว้ก่อน คือวันที่ 15 เพราะว่าบอกญาติโยมหมดแล้ว
โอ้
ครับ เพราะว่าคันบอกไปก็เต็ม แต่นี่ก็สิเต็ม บ่ฮู้จังได๋บุนี่ ถ้าเบิ่งได้ไหม
ครับผม ผมอยู่ไกล ผมขออนุญาตโทรหาปู่ได้บ่ครับ
ได้ ได้ ได้
ผมขออนุญาตโทรเอาเสียงปู่ก็ได้เนาะ นะครับ พอดีเลขของปู่นี่มาตรงกับเลขหางประทัดพอดีเลยเนาะปู่เนาะ
ตรงหางประทัดเพียงแต่แค่ว่าหางประทัด
มาตรงกัน
เบิ่งหนึ่งคือเป็น 3 เบิ่งหนึ่งคือเป็น 5 ปู่ก็บ่รู้จัก
แม่นครับ ผมแนมเบิ่งเผินๆ เนี่ยก็คล้ายเป็น 5 เด้
นั่นล่ะ
แต่ว่าหางประทัดมันมาขาดอยู่เป็นแหว่งก็คล้ายเป็น 3 ก็เลยแนมเป็นแบบตรงกับเลขปู่เนาะ
ตรง
ครับผม แล้วก็เลข
ปู่ก็ดีใจได้ว่ามันตรง
ครับผม
ตรงกับบังเอิญตรงกันครับปู่เนาะ
บังเอิญตรง ตั้งใจ บ่ได้เบิ่งสั้น ตั้งใจมาปล่อย 584
ครับ
ครับผม
เต็มๆ เลย 584 เต็มๆ เลย ตั้งใจมา บังเอิญว่ามาตรงกันเป๊ะ บัดนี้ก็เลย อ้าว มันสิเป็นเลข 3 บ่ มันเป็นเลข 5 มันเป็นเลข 5 มันตรงกับของเฮา ความคิดในใจเนาะ
ครับ
ก็เลยว่า เอ้า สิเป็นหยังก็ซ่าง สิเป็น 384 หรือ 584 ก็คือตั้งใจมาปล่อย 584 อยู่แล้ว
ครับผม
นะ ตั้งใจมีอยู่ซ้ำนั้น มีเลขสามตัวนี้เท่านั้นที่สิมาปล่อย แต่ว่าสองตัวนั้นตั้งใจว่าจะปล่อยวันที่ 15
ประมาณช่วงไหน ประมาณได้ไหมครับ
4 โมงเช้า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 ในวันที่ 15
4 โมงเช้าวันที่ 15
ผมขออนุญาตโทรไปขอเสียงได้ไหมครับ
ได้ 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 บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง มีเบอร์ปู่แล้วเนาะ
มีแล้ว
ครับผม
เข้าฮ่ม เข้าฮ่มเลย
โอเค ไป ไป
ปู่เราสิฮ้อน
เดินทางแล้วบ่ครับนี่
สิเดินทางกลับไปบ้านนั่นเฒ่ายาย
ไปหา
ไปบ้านเฒ่ายายก่อน บ้านเฒ่ายายแล้วกัน อยู่ อันรถเราคันไหนบุเนี่ย ฟอร์จูเนอร์สีดำบ่
ฟอร์จูเนอร์สีดำ
เอา ขออนุญาตบาดคำเด้ออันนี้ช่องอะไร
ครับผมครับผม บ่าวยาคนเดิมครับ
บ่าวยาคนเดิม
ออนซอนถิ่นอีสานครับ
ออนซอนถิ่นอีสาน
คนกับช้างครับ
คนกับช้างเด้อ
ครับผม
อันนี้พรพารวย
ครับผม พรพารวยครับผม ครับ
ติดตามมาช่องเดียวนอกจากหันในเตรียมงานวันที่ 9 ถาปู
โอ้ ครับผม
ครับ
ก็เลยบ่ได้มา
ครับ ปกติพวกผมก็ขึ้นมาโซนบนนะครับ พอดีติดในช่วง อ๋อ โควิดก็เลยบ่ได้ขึ้นไปครับ
บ่ได้ไปเนาะ เอา
ครับผม
ก็แยกงานทำภาระหน้าที่ตามบ้านตาม
ครับผม ครับผม ครับ
ฝากไปถึงยัง FC ที่ไปรับชมอยู่นะครับผม ฝากถึงที่ท่านผู้ชมที่ไปรับชมอยู่
อ๋อ ฝากขอกราบขอบพระคุณ FC ของช่องต่างๆ เด้อ ที่มารับชมปู่แล้วก็ติดตามปู่
ครับ
บางคนเพิ่งเคยเห็น
ครับ
ครับ
บางคนก็เห็นมาตั้งแต่ 45 มา 17 ครับ นะ 66 มันพลาดไปหน่อยนึง เขาตีลังกา
ครับผม
นะ ที่จริงแล้วปู่ตั้งใจว่ามันจะเป็น 6 หรือ 62 นะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆ งวดสิมาเนี่ยก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ เด้อ ขอให้มีตัวเลข
ครับ
อย่างน้อยๆ สามตัวบนนี่ของปู่นี่ก็ขอให้มันเข้าเต็มๆ
สาธุสาธุ
นะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนให้ได้กินได้สร้างให้ได้ทานได้แปะนำกันได้ลูกเด้อ
ครับผม สาธุ ขอบคุณครับปู่ ขอบคุณครับ ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี FC แฟนช่องบ่าวยาคนเดิมนะครับเนาะ มื้อนี้ก็แอดก็สิมาสรุปเลขของปู่นาคเนาะครับเนาะ ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ที่มีงานบวงสรวงอยู่ที่วัดป่าบ้านฤาษีนะครับเนาะ ครับผม ก็เลขปู่นาคนะครับผม ที่เพิ่นปล่อยมาให้ก็คือ 584 นะครับเนาะ เลขของปู่นาคเองนะครับเนาะ เลขหางประทัดครับผม 384 ครับผม กับ 52 นะครับเนาะ ส่วนเลขธูปบวงสรวงครับผมก็ได้ 713 นะครับเนาะ นี่คือเลขธูปบวงสรวงของปู่นาคนะครับเนาะ นี่ก็พิธีบวงสรวงเพิ่นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ สำหรับตัวเลขนะก็งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะครับเนาะ ก็ตามนี้นะครับเนาะ ย้ำนะครับผม ทางช่องจะเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับเนาะ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ เบิ่งแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะ ฝากเข้าไปกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามในช่องบ่าวยาคนเดิมนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายท้ายสุดให้พี่น้องเอฟซีทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำๆ รวยๆ ถืกหวยรวยเบอร์นำกันสู่ผู้สู่คนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ